โอ๊ย ทำไมวันนี้มันเงียบอย่างนี้เนี่ย มีแต่แมงวันแมงหวี่เต็มร้านไปหมดเลย ลูกค้าไปไหนหมดเนี่ย
ใจเย็นๆนะแกเดี๋ยวก็มี บ่นเป็นคนแก่ไปได้
โอ้ ก็ฉันเบื่อนี่แก ลูกค้าไม่มีเลย ฉันก็เอาแต่นั่งตบยุงเนี่ย น่าเบื่อชะมัดเลย
แกบ่นมากขนาดเนี้ย ระวังแก่ไวนะ
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ก็ดูหน้าแกตอนนี้สิ ย่นเหมือนกับ หมาปักเลยอะ
นางเจน หืม
ล้อเล่นเนี่ยแกมีโทรศัพท์แกก็ถ่ายไปสิจะได้ไม่เบื่อ
ต้องปัด Tinder แล้วแหละ
เฮ้ยลูกค้ามาแล้วแก
สวัสดีค่ะ หลงสวนยินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้มีอะไรกินบ้างจ๊ะ
มีตามเมนูนี้เลยนะคะ อาหารร้านเราเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
งั้นเอาเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยสองแก้วนะจ๊ะ แล้วก็ ผัดขี้เมาทะเลหนึ่งที่
ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญลูกค้าเลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยนะคะ
จ้า
อ่ะ หน้าที่แก แม่ครัว
จ้าหัวหน้า
ป้าหมู สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ เออน้องเจน วันนั้นที่มาเห็นบอกว่าจะรับพนักงานเพิ่มได้หรือยังล่ะ
ได้แล้วค่ะ ได้แก้มเพื่อนที่มหาลัยมาช่วยนะคะ
ดีจ้ะ ได้เพื่อนกันมาช่วยงานกัน จะได้รู้ใจกัน มีอะไรจะได้คุยกันง่าย
ขอบคุณค่ะ
ๆ ป้าไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแล้วค่อยคุยกัน
ได้ค่ะ
เอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยสองแก้วได้แล้วค่ะ
ใจจ้า เออหนู เดี๋ยวฉันไปห้องน้ำก่อน
ได้ค่ะ
แล้วถ้าเพื่อนฉันมาบอกว่าฉันนั่งอยู่โต๊ะนี้นะ
ค่ะ
แล้วห้องน้ำไปทางไหนจ๊ะ
เดินออกข้างหลังนี้ได้เลยค่ะ
หนูจ๊ะ
ป้า จะเอาอะไรมาขายเนี่ย วันนี้ไม่มีลูกค้าหรอกนะ ไปขายร้านอื่นนู่น
คือป้า
อะไรเนี่ยป้า หนูพูดไม่ได้ยินหรือไง ฉันบอกว่าวันนี้ไม่มีลูกค้าไง ฉันก็ไม่มีเงินซื้อหรอกนะ
เออ
โอ๊ย ป้า บอกให้ไปขายร้านอื่นไง ไป อะ ยังไม่ไปอีก ไป
นี่เธอ ทำไมไปว่าป้าเขาแบบนั้นล่ะฮะ
คือว่า ป้าเขาจะมาขายของค่ะ หนูก็บอกแล้วนะคะ ว่าวันนี้ไม่มีลูกค้า เขาก็ตื้อจะขายให้ได้เลย
แล้วเธอถามเขาหรือยังว่าเขาจะเอาของมาขายเหรอ
สภาพแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญญามาซื้อกาแฟแก้วละห้าสิบหกสิบหรอกค่ะ หรือว่าอาหารจานละร้อยสองร้อยนอกจากจะมาขายของ
นี่เธอ
เออพอเถอะจิมเออขอโทษนะจ๊ะหนู
แล้วไปขอโทษมันทำไม มันกำลังว่าพี่อยู่นะ
เออ ขอโทษนะคะ มีอะไรกันเหรอคะ
ก็เพื่อนเธอน่ะสิ มาดูถูกลูกค้า
แก้ม แกไปว่าอะไรลูกค้า
นี่เหรอหลงสวน
จะมาทั้งทีแทนที่จะโทรมาบอกฉันก่อนฉันจะได้แต่งตัวรอไม่ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาแบบเนี้ยแล้วดูสิฉันไม่ได้แต่งอะไรเลยดูสภาพที่ดูได้ที่ไหนสวยอยู่คนเดียว
เถอะนะพอดีว่าฉันผ่านมาแถวนี้พอดี เห็นพี่หมูบอกว่าร้านหลงสวนเนี่ยบรรยากาศดีๆฉันก็เลยอยากมาเห็นกับตา
ใช่ใช่บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยวันนั้นฉันมาตอนบ่ายนะนั่งชิลๆจนร้านเลิกเลยแหละ
อืมไปงั้นเราเข้าไป
เออ จิมเข้าไปสั่งอาหารก่อนนะเดี๋ยว ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ่ะแล้วจะกินอะไรฉันจะได้สั่งเผื่อ
เอากาแฟแก้วหนึ่งแล้วกัน
ได้
ไปเข้าห้องน้ำก่อน ไม่ไหวแล้ว เอานะเอานะ อย่าไปถือโทษเด็กมันเลยมันไม่รู้เรื่องอะไร
พี่หมูก็เป็นแบบนี้ทุกที
หนูต้องขอโทษป้าๆด้วยนะคะ
หนูขอโทษนะคะที่เข้าใจป้าผิด
ไม่เป็นไรหรอกจ้าป้าไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรหรอก
วันหลัง จะพูดจากับใครดูถูกใครอะ ดูให้มันดีซะก่อนไม่ใช่มีปากก็พูดไปเรื่อยๆเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
วันนี้ลมเสียไม่กงไม่กินมาแล้วมาพี่หมูกลับ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ เพื่อเป็นการขอโทษ วันนี้เดี๋ยวหนูเลี้ยงเองค่ะ คุณป้าอยากสั่งอะไรสั่งได้เลยนะคะ
จะเลี้ยงฉันจริงๆเหรอ
จริงค่ะ
งั้นก็ไปเอาเมนูมา
เมนูมาแล้วค่ะ
อันนี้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 แล้วก็นี้ พี่หมูสั่งเลยเขาเลี้ยง
เอาหมดนี่เลย
เหลือก็ไม่เป็นไร ใส่ถุงกลับบ้าน ตามนี้ พี่หมูฉันอิ่มแล้วพี่หมูอิ่มยัง
พี่ก็อิ่มเหมือนกัน
งั้นเรากลับบ้านกันไป ขอบใจนะจ๊ะ
พวกหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันสบายใจแล้วไปพี่หมู
โอ๊ย เพราะแกเลยอ่ะ อยู่ดีไม่ว่าดี ปากแกเนี่ย พาซวยชะมัดเลย อืม ฉันขอโทษนะ นะ เออ น่ารักจัง
อย่ามองใคร หรือมองบุคคล เพียงแค่การแต่งกายภายนอก แล้วเราตัดสินใจเอาเองว่า บุคคลนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น บุคคลนี้น่าจะเป็นอย่างนี้ เมื่อยังไม่รู้ รายละเอียดพอก็อย่าเพิ่งพูดหรืออย่าเพิ่งกระทำ เพราะจะนำมาซึ่งความเสียหาย ทั้งแต่แก่ตนเองและก็แก่ครอบครัว หรือว่าแก่ธุรกิจ ในทางพระพุทธศาสนาจึงมีหลักคำสอนอยู่ว่า การจะทำสิ่งใด ให้ตั้งสติให้ดี ใคร่ครวญให้ดีซะก่อน แล้วจึงค่อยทำค่อยพูด ดังบาลีว่านิสสัมมะกรณังเสยโย ก่อนทำก่อนพูดควรใคร่ครวญให้ดีเสียก่อน จึงจะไม่เกิดความผิดพลาดในภายหลัง ขอเจริญพร